คุณป๊อปปี้ก็พอเห็นหน้าเขาปะ
มีหลงสายกันไหม ประจำเหรอแบบดึงสายกันอยู่
ความสวยเรามันโดดเด่น
อ๋อ
หรอมัน
ได้เลยเหรอ
อะไรครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ ได้เรื่องงามยามดีแล้ววันนี้เป็นวันบวงสรวงเลยบ้างคะบรรยากาศในวันนี้
บรรยากาศในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าต้องขอบคุณทุกๆคนเลย เพราะว่าเราก็ดูฤกษ์มายาวนานเหมือนกันสำหรับฤกษ์ในการบวงสรวงในครั้งนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ เราก็ถ่ายทำไปได้ส่วนหนึ่งแล้วด้วย เราก็เลยอยากจะเป็นสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมงานและก็นักแสดง
ท่านอื่นนะคะเป็นยังไงบ้าง
ขอขอบคุณเทพเทวาที่ ไม่ประทานน้ำฝนอันหนักหน่วงลงมาให้ทุกคนได้เปียกชุ่มถือว่าพอเป็นน้ำมนต์ ถูกต้องก็ขอบคุณเทพเทวาค่ะ ขอบคุณคนละส่วน
เป็นไงน้องบอวันนี้
ก็จริง ๆ แล้วเราก็ได้ดูพยากรณ์ไว้เมื่อวานแล้วนะครับ
ใช่
นี่คือดีกว่าที่คาดไว้เยอะมากๆเลยครับ ก็คือพยากรณ์ไว้เมื่อวานก็คือฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืน แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีหยุดบ้างให้เราทำกิจกรรมบวงสรวงก็ถือว่าดีมากๆครับ
นี่เป็นไง
น้องยี่เหรอลูก
ดีครับดีมาก <laughs> ดีมากไม่ก็ ทุกคนก็ตั้งใจจริงๆแหละ อย่างแฟนๆก็ยืนตากฝนมากับพวกเราด้วยครับ ก็ เราจะคิดว่าเป็นอุปสรรคก็อย่าเป็นน้ำมนต์อย่างที่ท่านพราหมณ์เขาบอก
เออ
อ่ะอยากทราบว่า Jack and Joker ค่ะโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันเริ่มต้นยังไงบ้าง
โปรเจกต์นี้เหรอ โปรเจกต์นี้มันเกิดมาจริง ๆ มันต้องย้อนกลับไปไกลมากเลยอ่ะ มีเวลาใช่ไหมคะ
ได้ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อแต่ละ จริง ๆ มันย้อนกลับ
จริงครับ
ตั้งแต่ตอนหยิ่นวอร์คอนเสิร์ตตอนนู้นเนาะ
ตั้งแต่ Partner in
ตั้งแต่ Partner in Crime ตอนนั้นเลย คือเราก็คิด กระเทยอะอะไรคิดอะไรแบบไปเรื่อยไปเปื่อยออกมา แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมันน่าจะดูว้าวดี ถ้าเกิดเราได้เอามาขยายต่อหรือเอามาดัดแปลงเพิ่มเติมให้มันเป็นซีรีส์ เราก็เลย เกิดมันก็เลยเกิดขึ้นมา ต่อจากตัวหยิ่นวอร์คอนเสิร์ตตอนนั้นเลย หลังจากนั้นเราก็ เขียนบทรวบตึงทุกอย่างทำทุกอย่างใหม่หมดเลย ใช้เวลานานมากๆ พอจบคอนเสิร์ตปุ๊บพอเรามองเห็นว่าหุยธีมนี้มันมาว่ะ มาในใจอะนะคะ ในใจเราแล้วก็เลยให้เขียนบทเขียนอะไรเลย ก็เลยออกมาเป็น JACKANDJOKER
จริงๆต้องบอกว่าเป็นบทบาทใหม่ๆของน้องๆด้วยครับที่ก่อนหน้านี้จะเป็นในส่วนของนักศึกษานักเรียนที่ผ่านมาแล้วเราอยากให้น้องๆได้โตขึ้นในอีกระดับหนึ่งอยากให้หลุดกรอบที่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็มีทั้งแอคชั่นมีทั้ง comedy ต่างๆก็ต้องรอติดตาม
อะไรใหม่
อ่ะแล้วหยิ่นวอร์อะคะไปเรียนอะไรเพิ่มเติมมาบ้างสำหรับเรื่องนี้
ก็เรียนการแสดงแล้วก็เกี่ยวกับ character แล้วก็มีการแสดงเกี่ยวกับคิวบู๊ด้วยครับคิวแอคชั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับเรามาก ๆเลย ในความคิดเราก็คือ อ่ะเข้าซีนแล้วทำเป็นต่อยต่อยกันใช่ไหมไม่มันมีคิว ทุกขั้นตอนเลยครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อภาพที่สวยครับก็ต้องเรียนตรงนั้นใหม่
ใช่ครับก็คล้ายๆกันครับก็ไปเวิร์กช็อปด้วย แล้วก็มีเตรียมร่างกายเพื่อที่จะเข้าคิวบู๊ให้ได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายครับจริงๆมันยากครับ ยากเลยแหละ
แล้วผู้กำกับก็คือพี่ตีด้วย เป็นยังไงบ้างคะการร่วมงานกับพี่ตีแบบการทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ ยิ้ม
เป็นไงพี่
พี่ตี
สนุกดีครับ สนุกดี เพราะว่าด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง อย่างที่บอกว่ามาต้องมาพลิก character ของทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นน่ารักน่ารักรอบนี้ก็จะมีความเป็นแบบว่า แอคชั่นมากขึ้นนะคะเดียวกันก็มีความ comedy อยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เล่นเป็นโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างใหญ่มากๆสำหรับตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะเห็นทัพนักแสดงที่แบบเยอะมากๆ อันนี้คือแบบส่วนหนึ่งเท่านั้น เรามีแบบรับเชิญอีกมากมายที่คิดว่ายังไงทุกคนก็น่าจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยครับในตัวเรื่องแล้วก็บวกกับความสนุกที่หลาย ๆ คนก็อาจจะคาดไม่ถึงเกี่ยวกับทุกตัวละครเลยที่เป็นแบบที่จะได้เห็นในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เวลาทำงานกับน้องๆก็สนุกมากรวมกับพี่อั๋นพี่โก้ด้วยที่แบบว่า มันลงตัวกันตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าก็คือคุยกันมาตั้งแต่วันแรก ๆ แล้วก็เป็นปีเกือบ2 ปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะกว่าจะได้เกิดโปรเจกต์นี้ ก็สนุกดีแล้วก็รู้สึกว่าพอได้ทำงานก็เหมือนแบบพี่อันพี่อั๋นพี่โก้ก็ให้พื้นที่ในการทำงานเรา แล้วก็น้องๆก็ตั้งใจทำงานแบบสุดๆแบบมาเข้าซีนจะแอคชั่นหรือว่าจะแบบดราม่าหรือว่าจะอะไรพวกเนี้ยมันแบบ ครบรสอะครับ ใช่น้องๆทำได้ดีมากครับ
ตอนนี้ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้จริงๆคือ40ครับ
40ได้อยู่ 40%ครับ
40%แล้วครับ40ใช่
ยิ่งใหญ่แน่นอนเพราะว่าอยู่กับไอฉี
ใช่ตายแล้ว
ยังไงฮะ
partner ที่สำคัญของเราเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจได้รับเกียรติตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วด้วยเช่นกันครับ <laughs> สองคนนี้ก็ส่งมายั่วๆน้ำลายตั้งแต่แรกตั้งแต่แบบคอนเสิร์ต Partner in Crime จะมีแบบ teaser ประมาณนี้นะ VTR ประมาณนี้นะ น่าทำด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จากวันนั้นที่มันเป็นแบบคลิปเล็กๆไม่กี่คลิปเนาะวันนี้มันกลายเป็นขยายเป็นโปรเจกต์แบบใหญ่บิ๊กบึ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้ก็เป็นแบบ ไอฉีไม่ได้รอคอยอย่างเดียวแฟนๆก็รอคอยด้วยเลยค่ะพี่ๆสื่อมวลชนก็ให้เกียรติแบบต้อนรับเป็นอย่างดีก็เป็นเกียรติสำหรับพวกเรามากๆแล้วก็เหมือนที่น้องๆนักแสดงทุกคนบอกเลยว่าจริงๆก็เป็นแบบบทบาทใหม่ๆเป็นการนำเสนอใหม่ๆที่เชื่อว่าแบบคนที่ตามอยู่แล้วก็น่าจะอยากส่งต่ออยากบอกต่อให้คนแบบกลุ่มใหญ่ได้ดูขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เมื่อกี้เหมือนที่ถามเลยว่าจริงๆไอฉีก็ได้รับเกียรติในการออกอากาศเนาะเวอร์ชัน uncut เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่สามารถแบบได้ดูแบบเต็มอิ่มจุใจแน่นอนครับ
นอกจากประเทศไทยจะมีประเทศอื่น
ทุกประเทศทั่วโลกใช่ครับ
ว้าว
สามารถดูได้ที่ไอฉีครับ
โอเค
ต่อไปค่ะ insert ค่ะ ขออนุญาตภาพที่กล้องนี้นะคะ1 2 3ค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็นี้หน่อยนะคะ